ว้าย ใช้ลูกก่อน
บักเทิก บักเทิกลูกอีนี่ นี่
แม่ลูกตัวงามๆนี่หัวโลนนี่ลูกตัวนี้ ตัวเถิกอันนี้แม่มัน แม่กับลูก เปิดราคาไว้
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันอันนี้แม่มันหัวโลนๆ
โอ้มันลูกแม่
ลูกมันบักบักเถิกอยู่หุ่น
แม่ลูกบักเทิกตัวข้อลาย
เออบักบักข้อไล่ลูกตัวนี้
แม่ครับ
สามหมื่นห้าพัน ส่วนสูงกับสิบวันร้อยสี่สิบอยู่ครับตัวนี้ แม่ลูกไผหารุ่นนี่อยู่สามหมื่นห้าพัน อันนี้ลูกแม่นี่ดิของตัวนี้บ่
แม่ครับตัวนี้ตัวแดง
โอ้หัวโลนเท่ากันไผหาง่วงหัวโลนลูกตัวแดงๆนี่ลูกตัวนี้เจ้าบ่ายครับครบนี่
คู่ในห้องสามหมื่นแปด
อืมสามหมื่นห้าแล้วก็สามหมื่นแปดลูกแม่ นี่ครับลูกของตัวนี้เบิ้งถ่ายลูกมัน เป็นโคมแม่ลูกงามๆครับสองโคมที่เด็ดเพิ่น หัวโลนมาสองหนึ่งสอง
ตัวเมียกับสมในสิบกูมือ
แม่ก็สมได้สิบกว่ามือแล้ว
ครับผมสุดเอก
อืม สมซุปเอกอย่างดีฟาดนี่ครับ แม่ลูกโคมนี่บ่ผิดหวังครับไปหางัวไปเลี้ยง นี่ครับ หนึ่งสอง สองโคมม้วนลูกกระจอกนี่ว่าแม่น
บ่ครับ
โอ้ที่เด็ดเลยสองโคมนะครับผม ที่เด็ดสองโคมเลย นี่ลูกมันโคตรแห้ง นี่ครับอ้าวของเสือกกันแล้ว โอ้แป๊บนึงได้เด้อ นี่ครับลูกมันลูกช็อกโกแลต คากแห้งลูกมันก็ได้ อันนั้นแม่นี่ลูก นี่เบื้องหน้าตา อันนี้มักอยู่ครับมักส่วนตัวอยู่ไผหารุ่นนี้แนวนี้ก็เป็นแต่เหลี่ยงอยู่ เอาไปเพี้ยนเอาไปยังเอาแม่ส่วนสูงก็ร้อยสี่สิบบวกคือกันสี่สิบสี่สิบห้า อันนี้โคมนี่สามหมื่นแปดโคมนี่สามหมื่นห้านะครับ ที่เด็ดแต่ละตัว งามดีนะครับ บ่ผิดหวังดอกไฟหาแนวนี่ไปเลี้ยงนะครับผมงามดีอยู่ โอ้นี่ครับเขาทายอยู่อันนี้ราคาปัจจุบันล่าสุดเด้อพี่น้อง ใครสนใจของสองโคมนี่งามๆเลย โทรด่วนเบอร์ไหนครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองแปดสาม
สองแปดสาม
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะครับผม สวยดี อำเภอ
เราเสือ
เล่าเสือคือเราครับพี่น้องนี่แม่ลูก แต่กี่แสนกว่าบอยู่เหลือสามหมื่นแปด
เห็นแต่แม่นก็รู้สึกเสียนเปียตามาดมา
แต่แต่แม่มันม่านเขาสื่อแสนแปด
แม่
สมัยนั้นเนาะอ๋อตัวนี้แม่ของตัวนั้นบ่
บัวครับตัวนี้
อ๋อตัวนี้แสนแปด
อีแม่สาวถูกเขาบ่มาขายตัวนี้
ครับผมอืม เขาบอกขายให้นะครับผมแม่ลูกเหลือสามหมื่นห้าตัวนั้นสามหมื่นแปด เอาราคาปัจจุบันเนี่ยนะว่ากันแต่กี่แสนกว่าแสนแปดแต่กี่ ช่วงแพงๆนั้นเดือนร้อยเป็นลูกมันตัวละสามแสนห้า <laughs> แพงสมัยนั้นครับผมเอาตามปัจจุบันเท่านี่ครับ ราคาปัจจุบันล่าสุดเลย เลี้ยงงามๆเลยที่เด็ดเลย โอ้ ของดำเครื่องดำ
กูเนี่ย
เงาหาง เงาหางขึ้นใหญ่คักใหญ่เนี่ยเดือนออกมาตั้งห้องอยู่นะครับจังหวะมาพี่อีหลามา ปาดนะครับ ตัวนี้ไผอยากกินน่องด้วนๆแม่ม่าน แม่ท้องจักเดือนเหรอครับ
เจ็ดเดือนกว่า
เจ็ดเดือนกว่าห่วยปีใหม่พอดี ใกล้แล้วใกล้แล้วกินน่องด้วนๆปีใหม่พอดี สีแดงเข้มหนังหนาซาใหญ่เครื่องดำดี ดากเป็นดากใหญ่ดีนี่ครับส่วนสูงถ่ายประมาณร้อยร้อยสี่เนาะ
แม่
เปิดราคาไว้
สองเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพันบาท โอ้นี่ครับ ไปหารุ่นนี้อยู่ครับสองเก้า
สองเก้า
เศร้าเก้าเศร้าเก้าเวียดวะงงเลย <laughs> งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงมาให้เวียดดอก งัวเลี้ยงให้คนไทยนี่เลี้ยง ออกแม่ให้ลูกก็ยังขายลูกมัน <laughs> นี่ครับแม่บักใหญ่เลยสองหมื่นเก้าพัน เบื้องเงาหางครับขั้นรุ่นนี่ตะกี้นี่หกเจ็ดหมื่นขึ้น เงาหางใหญ่แห้งเลยพี่น้อง เงาหางนี่ไม่น่าซี สองหมื่นเก้าพันตัวนี้มากน้ำเพลินอยู่เลยพี่น้อง สาวลูกแรกความ
แม่นครับ
อืมนี่ครับ เบื้องเงาเขาเบื้องหน้าตา เป็นงัวลูกแรก แข้ <coughs> งขาเกือบเรียบดี มือเรื่องน้ำล่างดี ตัวนี้เป็นในซุง
รับประกันเลยครับตรงนี้
ประกันตามนี้ให้ประกันทองให้
แม่น ครับ
ตัวนี้ ผมจะเอาลงให้ก้อนหมูนะครับผมใครสนใจฝ่าวโทษเด้อ เพอเป็นเป็นแต่เลี้ยงอะนะ
มาดิจัดเพื่อน
แผ่นหลังนี่ใหญ่เครื่องใหญ่ดากใหญ่นะครับหนังหนาดี เอาใครอยากเลี้ยงเด้อพี่น้อง เมื่อแม่นมือใหม่หรือมือเก่าก็สร้างตัวนี้ถือว่า บ่ผิดหวังครับออกลูกมากหนังหนาใส่ใหญ่จังสิละ ลักษณะแม่มดีแล้วนะครับผมนี่ เอาโทรมาด่วนเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
หกสามสองแปด
หกสามสองแปด
ครับ
อำเภอ
พนา
พระนา
จังหวัดอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญนะครับ เอาสองหมื่นเก้าพันต่อรองได้นิดหน่อยอยู่บ่ จักหน่อยอยู่เนาะ
ครับ
เอาคันคันเพิ่นเอาส่งให้จักโล
ร้อยโลครับ
ร้อยโลส่งให้เด้อพี่น้อง ประกันทองเจ็ดเดือน ประกันตามนี้ให้ตัวนี้ที่เด็ดเลย นางเอกสนามมือนี่นะครับผม คุณหน้าตานิสัยดีพร้อม
แม่นครับ
เบื้องหนัง อันนี้ผ้าเบื้องรายละเอียดชัดๆเลยเด้อพี่น้องคักๆเลยเพราะว่ามันเป็นตะเลี่ยงตัวนี้ เบื้องเงาหาง ออกลูกง่ายแน่นี่ เงาหางใหญ่เอาไปเพี้ยนเอา นี่ครับ เหมาะ ตัวนี้ไผหาพอพันอยู่หนังหนาหนา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เบื้องเนื้อเบื้องหนังนี่ครับเรียมโต โอ้เนื้อโตดีนี่ครับเบื้องพวกหาง อันนี้ของใหญ่นะครับผมนี่ ใหญ่น้องแซมนี่ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยหนาเป็นหนาเบื้องหนังคนคักแห้ง ถ้าหนามากละเออโอ้หนังดีแห้ง เนื้อหนังสีสันเนื้อส่วนสูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบห้ายี่สิบยี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับผมใครอยากได้เบอร์โทรเบอร์ไหนครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
ห้าศูนย์หกแปด
ห้าศูนย์หกแปดครับผมนี่ครับนี่นี่นี่ รอดีหนาดีเดี๋ยวเบิ้งเล็บเบิ้งยังเอา เล็บเล็บจิกดีอยู่นะครับ เล็บดีองศาลึง โอ้โหตัวนี้ งัวพอพันครับเอาไปเพี้ยนเป็นพอพันได้อยู่นะครับ ไปอยากได้หมื่นกว่าบาท ใหญ่มากเกินราคาแน่นอนนะครับ เหมาะอยู่ นี่นะไปหาพอพัน รุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋ว ตัวนี้ก้อนพ่อเจ้าบาทพ่อ
หมื่นหกพัน
หมื่นหกพันครับ เพิกใหญ่ๆยาวๆ โอ้นี่ครับ
แดงเป็นแดง
แดงเป็นแดงหมื่นหกพันตัวนี้นะพ่อขึ้นยนต์นะครับเนี่ย
หมื่นหมื่นสี่พันห้า
หมื่นสี่พันห้าร้อย วันน้าบอบักละ <laughs> หมื่นสี่พันห้าร้อยว่ารุ่นจิ๋วหรอพ่อ
รุ่นจิ๋วตัวละเก้าพันห้า
ตัวละเก้าสิบห้าเดี๋ยวยังว่าเบิ่งรุ่นจิ๋วก่อน ข้างนี้ครับรุ่นจิ๋ว
ตัวนี้กับตัวนี้
เก้าสิบห้าร้อย
เก้าสิบห้าร้อยบ่พอหมื่นจ้อย
พอพอหมื่นต้นนั้นเลยพ่อ
หมื่นสองพันห้า
หมื่นสองพันห้าร้อย หนังมันดีกว่ากันนะครับ
มันมีคู่หนึ่งกับตัวข้างหลังน่ะ
เออนี่ครับตัวนี้เก้าสิบห้าร้อย
สองพันห้า
ตัวนี้ยังบาทนะพ่อ <laughs> ตัวนี้โคตรตีว่ามันแดงโพดโอ้ย ลูกพริกแดงหัวลูกไผ่ ชื่อแดงข้างเนี่ยเลยบักละ ตัวนี้ก็หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเอ้ยหมื่น หมื่นสอง คนตีว่ามันแดงโพด ราคาเดียวกันมันบ่พอ
แม่นสองพันห้า
เออ
นั่นกับตัวนั้นคู่กัน
หมื่นสองพันห้าร้อยตัวนี้ก็แม่นตัวนั้นกันหมื่นสองพันห้าร้อยคือกัน
แม่น แม่นลูกของลูกของแดงทั้งคู่
รุ่นจิ๋ว ลูกไส้ท้องแดงให้ว่ามันแดงครับ
เก้าพันห้า
เบื้องเนื้อหนังครับสีสัน เก้าเอ่อตัวนี้หมื่นสองพันห้าร้อยหมื่นสองพันห้าร้อยบอกหนังนานๆ
สองพันห้าร้อยคือกันลูกของแดงทั้งคู่
โอ้เล่นยาแล้วเว้ย
เนี่ยหิวกินยาแล้ว
หิวแล้วหิวแล้ว
แม่ลูกอีกคมหนึ่ง
เออมีแม่ลูกอีกคมนึงเอ้าเบิ่งของพ่อไทยให้มันเรียบร้อยนะครับผม
แม่นเนี่ย
<coughs> แม่ลูก
แม่ลูก
แม่หัวโลนพร้อม
เออ
ได้แยกบ่พอแบบนี้
แยกแยกก็แยก
แม่เท่าไหร่
โอ้ย
แม่กระสมเลยดิ
แม่ก็ห้องไว้หมื่นเก้าพันนี่ละ
แม่หมื่นเก้าพันลูกเดี๋ยวบ้านี้
ลูกกับหมื่นเก้าคือกัน
ลูกกับหมื่นเก้าขั้นแยก ขั้นรวมนี่แม่
สามสิบแปด
ขั้นรวมนี่สามสิบแปดบ่พ่อ
เออร่วมกันสามหมื่นแปด
เออโอ้ลูกมันงามตัวนี่
งามดิ
ไปย้อนเลิกนี่ครับเบิ่งลูกมันคัก
แม่มันกระสมเลยดิ
เบิ่งลูกมัน
แม่ก็สวมแล้ว
แม่ลูกสามสิบแปดห้องไว้ตัวละ
เก่าค่ะ
ตัวละอัน หมื่นเก้า
เออตัวละหมื่นเก้า
แม่กับหัวโลน
เขาสืบเขา
ลูกกับหัวโลน
เออลูก
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าขึ้นอยู่
แม่น
แม่ก็สมมาให้แล้ว
แม่ทับแล้วเรียบร้อย
โอ้
ไปเดียนแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าบ่ได้ตรวจท้อง
ลูกข้าแห้งเนาะ
ห่วงลูกคักอยู่เด้
เอาไปโทษก่อนพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
เจ็ดสามศูนย์แปด
เจ็ดสามศูนย์แปด
เออพอไทยเจ้าเก่าไว้ไทยพาณิชย์เจ้าเก่า
โอ้สุดยอดเลยบ่หนาวปานไหนเป็นพ่อพ่อ
บอกเกียบหนาว
เกือบหนาว <laughs> ผู้ว่าซ้ำหน่อยบ่หนาวปานไหนเป็นว่า
แม่นอยู่ผู้เบาผู้เบาเหลือหน่อย
ว่า <laughs> ว่าเลือดหน่อยบ่หนาวปานไหน เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศด้วยพี่น้อง นี่นะเอ่อมือนี้นัดนี่นะผมแห้งหลายก็นัดก่อนคนมาหางัวไปเลี้ยง นี่แต่ของงามๆครับเบิ่งเอาเลือกเอา นี่ครับเนื้อหนังสีสัน โอ้นี่ครับแน่นอน งัวงามขายแล้วบ่ครับนี่
ยังค่ะ
แม่กับลูกบ่ครับ
แม่คือลูกสามหาค่ะ
สามสิบห้าคะแนนไปหาแม่ลูกหัวโลน
ค่ะ หัวโลนลูกงาม
แยกได้แยกบ่
แย่ค่ะ
แม่เท่าไรลูกเท่าไรครับ
แม่สองลูกสิบหาค่ะ
แม่สองลูกสิบห้า แม่บักใหญ่เลยนะครับนี่ แม่มันนี่
แม่ลูกแรก
แม่ลูกลูกตัวแรกสามหมื่นห้าพัน แม่สูงร้อยสี่สิบห้า
ต่อได้
ต่อรองได้
ค่ะ
แม่สองหมื่นลูกสิบห้า หมื่นห้า ลูกกับแม่บ่ครับ
ค่ะค่ะตัวแม่ค่ะ
โอ้ยตาอยู่ใช่เหรอ
ตาหีบค่ะเป็นตา
<laughs> ตาตูบ
เป็นตาสาง
<laughs> ตาตูบแน่นอน
วัวตาสาง
งัวตาสร้างนี่ครับ
ตาหีบ
โค้งสร้างดีหนังดีนี่ครับสามหมื่นห้าพันเปิดหัวมาที่เด็ดเลย
ค่ะ
ไปหาไปเลี้ยง ลูกแค่หมื่นห้าแม่ก็สองหมื่นไปจะเอาไปเลี้ยงต่อ ว่าหันไปเบิ่งงวดเนื้อเขาว่ารุ่นนี้ขุนอ้วนแล้วสามหมื่นกว่าสามหมื่นห้า
แมนค่ะ
มันอ้วนพี่ๆครับพี่น้องโอ้ เอามาจากตัวคำนั้นนี่
เอามาหาค่ะ
เหลือสอง เบอร์โทรไปครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
เจ็ดสี่หกเก้า
เจ็ดสี่หกเก้า นะครับผมอำเภอ
เราเสือโก้
เราเสือโกกมองเสือได้หลายนั่นละ
ค่ะติดต่อได้
ติดต่อได้นะครับผม
อบตดวงใจ
ครับผมอบตดวงใจครับผมนี่ที่เด็ดเพิ่น
หมดวาระแล้ว
หมดแล้วก็เลือกไม่ตัว <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว หมดเวลาก็เลือกไม่ครับพี่น้อง
อีกสิบมือวะ
อีกสิบมืออีกสิบมือ ลงไม่เลือกไม่บ่
แมนค่ะ
ที่เด็ดที่เด็ด มามามา ไล่ไล่เนี่ยบ่ จักบาทจักบาท
สองหมื่นห้าพันหาครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยแม่กับลูก
แม่ลูกตัวแม่
รุ่นไล่พักติ้ว ช่วงนี้คือจะไปใส่แกงอันต้มปลาข้อบ่
แม่นครับ ตัวนี้งัวเพิ่นครับ
<laughs> ไล่พักติ้ว สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
เนี่ยคนไทยคือนอน
ไล่พักติ้ว รุ่นนี้หายากแน่ยังน้อยเด้อพี่น้องรุ่นนี้ ไล่พักติ้วไล่พักติ้ว งัวแฟนตาซีเพิ่นว่าโอ้แต่ว่าลูกงามแห้งครับ ป้าดอีละ อีละโอ้ลูกตัวแม่อย่างดี นี่ครับลูกแม่แดงจึงเครื่องเลย แม่ลูกสองหมื่นห้าพันห้าร้อย
ลูกแก้มพ่อเมีย
<coughs> ลูกว่ามีแต้มพอมีได้ไปน้อง ได้พอ แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบนี่แหละ สามห้าถึงสี่สิบแน่นอน หัวโลนพร้อม
แม่หัวโลน
แต่ว่าลูกโอ้บ่มีแต้มเลย
ให้ลูกเก่งแห้ง
ให้ลูกเก่งแน่แน่แน่มาดมกล่องแน่
มักหยอกให้ได้
มันโหดีแน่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 โหแห้งอ้าวแม่ลูก สองหมื่น
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าร้อยตัวไหนอีกวะนี่ โค้มหุ่นแม่นี่บ่ตัวละบ่ หันดาวหุ่นแม่นี่บ่ของเขาบ่
ของเขาครับเรือโคบเดียวครับ
เอาเอาแขนแขนเลยโค้มเดียวนี่ละเน้นๆเครื่องน้ำดีพวกหางเงา
ครับผม
ประกันทำนี้ให้
ประกันตำนี้
โทรด่วน
ครับผม
เบอร์อะไรบ่นี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสามห้า
สองสามห้า
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสอง
เราเสือโกก
อำเภอ เราเสือครับแถวนั้นเสือหลาย
เนี่ย
เอางัวไปเลี้ยงไว้ให้เสือกิน <laughs> นี่ละพี่น้องสร้างสีสันจักหน่อย อันนี้ผ้าเบิ้งงัวสาวรุ่นๆนะครับ เหลือหลายจักบาทจักบาทพ่อตัวนี้ หมื่นห้าพัน เฉลี่ยราคาเดียวกันเลยบ่ ตัวนี้หกพัน ห้าพันนี่ครับหมื่น ลักหมื่น นี่ครับ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน นี่ครับ ตั้งแต่ผู้เฒ่าก็บริใส่เบอร์โทรศัพท์เลยพี่น้อง นี่ครับเบิ้งโครงสร้างโดยรวมก่อน นี่ครับหมื่นห้าพันหมื่นหกพัน เบื้องต้นโตเอา เนื้อหนังสีสัน ตัวนี้บาทนะพ่อ สามพัน หน่อยก็เขาหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นหกไล่ไป นี่ครับส่วนสูงกับสิต้นละเมตร สามสิบห้านะครับเบื้องต้น เป็นงัวสาวสวยๆ นะครับ โอ้ เอาเบอร์โทรมาใหม่ไม่ลืมเอาเอา
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
สี่ห้าศูนย์หกครับ
สี่ห้าศูนย์หก
ครับผม
แม่สาวแม่สาวแม่สาว เอามาอีกตัวครับนั่นนี่
สามตัวครับ
เอามาสามตัว เหลือสามตัว <laughs> นั่นนี่ยังบ่ขายไปไหนเพิ่นมา เอาเอาแม่สาวครับ หมื่นสามหมื่นห้าหมื่นหกบ่
แม่นครับ
มันถูกต้องครับหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นหก นะครับไปมากตัวได้ก็เลือกเอาแดงแดงยิ่งเครื่องทั้งนั้นเลย คัดมาให้พิเศษเลยเครื่องดำดีพวกหางเงา นี่ครับอ่ามันหมานครับผม แดงจนแสบตา โอ้แนมจนสิบ่เห็นตัวนี้คือแดงคักคือแดงแน่แท้ สองหมื่นสองพันบาท น้องหมูตุนตั้งซื้อให้ไหมเลย โอ้คักแห้งครับ สายเลี้ยงบ่ผิดหวังครับ สิใครก็ซื้อมาหน่อยเลี้ยงอยู่ตัวนี้ <laughs> ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องแบบงามตัวนี้มักน้ำเพลินอยู่ครับหนังหนาซายใหญ่อ่างเลิกดีสีแดงเข้มหนังย่น แดงจนแสบตาบางคนก็แสบตาไปนำกันหนังบ่ต้องห่วงเลยใช่ไหมลูกสาวไผบุครับ
เค เอฟ ครับเขาว่า เค เอฟ ดิ
เขาว่า เค เอฟ สามหนึ่งบ่
แม่นแม่น
เขาว่าแต่ว่าเบิ่งโตมันเอาเนาะ ซ้ำนี่ก็บ่แห้งแล้วราคาแค่สองหมื่นสอง
ครับ
สมัยตะกี้แย่งซิ่งกันตัวละหกหมื่นก็ซื้อรุ่นนี้ <laughs> คันตีคันตีเบอร์แล้วเป็นแสน ครับขอโทษไปครับ
เดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวนะ อ่า
ตัวนี้มักน้ำเพิ่นอยู่เลยพี่น้องมักส่วนตัวนั่นล่ะ เปลี่ยนเบอร์ดูบ่นี่
อ่าศูนย์หกหนึ่ง
<coughs> โอ้ย
โอ้ยบอแมนศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าสองสาม
เก้าสองสาม
หกสองหนึ่งสาม
หกสองหนึ่งสาม
ครับผม
ตาการนะครับผม ราคาสายเหนือช่วงนี้เป็นไงเสียแบง
ดีครับดีอยู่ครับ ราคากำลังดีครับกำลังมีแนวโน้มนะครับ
งัวโค้งก็ขึ้นอยู่บ่
งัวโค้งขยับขึ้นหลาย
ตัวละยักพันประมาณสมมติจากเคยตัวละหมื่นนี่ขึ้นมาตัวละยักบาท
ขึ้นมาสองพันครับตัวละสองพัน
อืมเป็นหมื่นสองสิเนาะ
แม่นแม่น แล้วก็งัวเนื้อก็ขยับขึ้น ขยับขึ้นมาดีครับแนวโน้มขึ้นมาดีแต่ว่าเพียงแต่ว่า ต้นทุนเรามันมันมันจะสู้บ่พวกอาหารนะครับอาหารสูง
อืม อาหารบ่ลงราคา
บ่ลงราคายังยังสวนกระแสกันอยู่
แต่ว่าราคางัวโคกกำลังขยับขึ้น
แม่นกำลังขยับขึ้นครับมีแนวโน้มที่ดี
เออ นัดนี่ขายไปจักโตนั่นนี่
ยี่
ยี่สิบ
ยี่ครับยี่สิบ
ยี่สิบบวกบ่
แม่น
ยี่สิบก็โต
ครับผม
ยี่สิบก็โตนี่เป็นรุ่นจักบาทหมื่นกว่าหรือสองหมื่น
อยู่ร้อยสองหมื่นครับสองหมื่น
อ๋องัวอ้วนแล้ว
งัวอ้วนนะครับ
อ๋อนี่ครับ
สี่ร้อยสี่ร้อยโล สี่ร้อยโลประมาณ สี่ห้าตัวแล้วก็รุ่นสามร้อยลงมาต่ำสี่ร้อยต่ำสี่ร้อยลงมาอีก
สี่ร้อยขายไปได้ระยะบาท
สองหมื่นกว่าครับ
โอ้ราคาดีตัวนี้
ราคาดีราคาดี
ราคาดีครับแต่กี้ไม่แต่หมื่นปลายๆถึงสองหมื่นพอดีเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับสองหมื่นกว่า
โอ้ถือว่าได้ราคาดีครับช่วงนี้
แม่นครับ ราคากำลังส่งตัวกำลังไปได้ดีครับ
เอา กำลังไปได้ดี มียังมาสกัดดาวหลุงบ่
<laughs> เนี่ยจะมีแนวมาสกัดดาว
ครับ
อ่า
เอาโดยรวมเนาะถือว่าดีขึ้นหลายหลายเติบอยู่
ดีขึ้นหลายครับ ครับผม
โอ้เอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
โอเค